ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้ได้ติดตั้งหน้าจอ Android MICHIGA ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น แอล หก นะครับ Ram สี่ Rom หกสิบสี่ นะครับ รองรับซิมการ์ดที่มีอินเทอร์เน็ตสามารถเสียบซิมการ์ดแล้วก็เล่นได้เลยนะครับโดยไม่ต้องแชร์ hotspot นะครับ หน้าจอ home ก็จะประมาณนี้นะครับ รองรับระบบภาพ โฟร์ เค นะครับ ให้ภาพละเอียดคมชัดสูงนะครับ ให้ภาพคมชัดมากๆนะครับ การปรับแต่งเสียงของมิชิก้าก็จะเป็นระบบ ดี เอส พี นะครับ ปรับละเอียดได้ถึง สามสิบ แบนด์นะครับ หรือว่าเป็น อีควอไลเซอร์ที่กำหนดค่าไว้ให้แล้วก็มีให้เลือกใช้นะครับ เรามาลองดูกล้องถอยหลังกันก่อนนะครับ กล้องถอยหลังก็ให้ภาพใหญ่คมชัดนะครับ ลูกค้าก็ ภาพใหญ่คมชัดนะครับ ทีนี้เราใช้กล้องถ่ายก็อาจจะมีเส้นแต่ปกติแล้วก็คือชัดเจนมากนะครับ รองรับบลูทูธนะครับ แอปพลิเคชันที่เราโหลดไว้ให้เบื้องต้นก็จะมีทีวีออนไลน์นะครับ Netflix Google Map YouTube นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการโหลดอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็มี Play Store ให้นะครับ สามารถโหลดเพิ่มเติมเองได้เลยนะครับ เรามาลองดูทีวีออนไลน์นะครับ นี่จะเป็นช่องพวกดิจิตอลทีวีฟรีทีวีสามารถดูได้หมดเลยนะครับ ในตรงนี้ก็จะมี list ช่องรายการอยู่ด้านบนนะครับ สามารถเลื่อนดูได้สะดวกนะครับ YouTube อ่านี่ก็จะเป็น YouTube นะครับ เรามาลองดู Google Map นะครับ สำหรับ Google Map นะครับ ก็สามารถสั่งงาน ค้นหาเส้นทางด้วยเสียงได้เลยนะครับ Central East View สะดวกต่อการค้นหานะครับ ใน Google Map นะครับ ก็สามารถ ย่อแผนที่ได้นะครับ หรือว่าเป็นการแบ่งหน้าจออย่างละครึ่งร่วมด้วยนะครับ ได้นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปยังถนนประดิษฐ์มนูธรรมแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
เมื่อเราค้นหาเส้นทางนะครับ เริ่มการนำทางแล้วนะครับ ให้เราย่อที่ปุ่ม Home แผนที่ก็จะย่อให้ลูกค้าเป็นขนาดเล็กแบบนี้นะครับ สามารถย้ายได้ทั่วหน้าจอนะครับ เพื่อไปเลือกใช้งานอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น YouTube เราก็จะได้ YouTube เป็นจอใหญ่นะครับ แผนที่เป็นขนาดเล็กนะครับ หรือว่าต้องการแบ่งหน้าจออย่างละครึ่งนะครับ มิชิก้าก็ทำได้นะครับ
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
การใช้หน้าจออย่างละครึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถ control ได้ทั้งสองหน้าจอนะครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ